โอ้ย โคตรร้อนเลยว่ะ เอาแปะสวัสดีครับแปะ
เก่งกับอาจิวใช่ไหม
ไอ้
เอาอะไรดิ
โอเลี้ยงสองแก้วโอเลี้ยงสองแก้วเหมือนเดิม
อ่าไล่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 
เร็วๆนะ ร้อนร้อน วัยรุ่นเรียกมันร้อน ได้ข่าวเขาบอกแถวเนี้ยถ้าไม่แน่จริงอยู่ยากเหรอแต่ถ้าแปะให้อ้วกับเพื่อนอ้วคุ้มครองอ่ะรับรองไม่มีใครหน้าไหนกล้ามายุ่งกับแปะแน่สนใจเปล่า
ไอ้คำพูดอย่างนี้นะว่าจำได้เลยมันตั้งแต่สมัยไอ้อันธพาลคลองเมืองใช่ไหม
อันธพาลคลองเมืองอ่ะกี่สิบปีแล้วแปะ
อ้าว
สมัยเนี้ยมันยุค The Brothers
อ๋อใช่ใช่ใช่ทุกๆวันเสาร์อ่ะสี่โมงเย็นใช่ไหม
รู้จริง
อ่า อ่าอ่าอ่ามีอะไรก็ บอกว่า
ไม่ได้มาตั้งนานแม่งไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ใครปล่อยหมามาเห่าแถวนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นดิวะอย่าลืมว่าเราแค่มาดูลาดเรา
เฮ้ยอย่ามีเรื่องกับแถวนี้นะ
ดูมันพูดดิ
เป็นอย่างเดียวนี่หว่ากัดไม่เป็นเว้ย
เฮ้ย มา เอ็งจับพี่แหลมไปไว้ที่ไหนบอกมา
ไอ้มวยหลังวัด
เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ไปไปหลังวัดต่อเว้ย
ค่ายมวยหลังวัด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาทำไมวะ
ตัวเขาไปใส่แล้วกันเลย
เฮ้ย พามันไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หยุดนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดไว้ เฮ้ย
Come on baby ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ยเฮ้ย